พูดงูนะเก็บเอาไปแสษไปสิบตุกเอาใบเศษเก็บเอาไปแสนเอาเอาสวัดีมุนี่กับมาเจอกับซอมเชดรี่แฟนกี้แล้วมุน,นี่มุนี่เปิดคลิปผู้เดียวทะเลือกเปิดคลิปผู้เดียวอยู่แล้วมุนี่เขาจะมาทดสอบความงูของแฟนเนขาสิถามคำถามที่แบบ เป็นโจทย์มาให้มันตอบันตอบเลยบอคล้ายๆแบบมึงต้องโง่อยู่แล้วแต่กูตั้งคำถามไปนะเข้ามาลาภไปเบิงคลิปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกดแชร์กันเลยให้กับซ่องเจดีย์ไฟกระให้ไปฮอดพันซับประมาณพันไลค์นาะเออพันซับแล้วพันผู้ติดตามมูมผู้ติดตามนี่ก็ดีเข้าใจเข้าใจ แล้วก็แฟนติ๊กตอ,อกมาเบิ่งกันติดตามใน่แฟนติ๊กตอกประมาณห้าแสนคนคุณติดตามแฟกนฟนะจะเบิ่งคลิปกันแล้ว,ลวจะเป็นยังไงกันแล้วนะเนาะตัวนี้จะได้ออกมานอกกันเลยนะออกมากินตำกินข้าวกับน้องสาวละกันคนอื่นกาแฟนนะจะหอดท่านละจละฮอดท่านละค่อยมาชายคำฉา ข้ก็ห้อห้านต่บแล้วนะบรรยากาศบรรยากาศ,กาศจู<า>่ว่ะเดี๋ยวเขาไปสร้างอาหารก่อนแล้วค่อยมารวมเร่่งงูงูกันกัน เขามีอย่างทิ่ถ้วยสุดเงินตกใบชิบกับใบแสียนปันจิเก็บเก็บเอาใบยังโคตรงูนะเก็บเอาไปเสียนใบชิบตกกับใบแสนเก็บเอาใบเสียนใบชิบตกแล้วก็ใบแสนตกปัญจิกเอาใบยัง ออกออกบบไเเซ้มีเสียงเพลงหน่อหนึ่งเด้อคำถามที่สองขอไสนไปซื้อพวกนนวสามหน่วยหน่วยละห้าพันกีบสามหน่วยนะครับันกีบพอกก สองพันพอขอสามพันพ่อขอสิบห้าพันอันไหนถะืออควายฮะพออควอยกโง่นะชุดโง่วเวละรวยละลยวส0หน่วยสิบห้า มี 12, 13, อ5อไถ้าสิ้า้าไดหายนะฮาอนี่นเครียดเครียดจังแต่คำถามนี้มันัศเลยเนอะอัศว์เสลย าทุกคนไปคอมเมนต์น <Comics Bless ings> <The camera apan> enfin ่อโอเค่าที่เราตอบเดี๋ยวมันมันบันึกเราตอบบันทึกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ส่งเสดีแฟกีอะไรกันเพราะว่าห้าเรหอดเงินพี่แย้งรับรถหอดเงินจะใจกิจกิงอีพีหน้าให้แกงแห้เจอกันใหม่แกงแฟนบาย I see a catcher rolling pack. packs For the life of me, I cannot see why you don't know how to act Got